มี 4 คดีเดือดที่เราต้องลุ้นกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เริ่มต้นด้วยคดีแรกค่ะคุณผู้ชมศาลให้ประกันตัวคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่โดนอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องในข้อหาทำผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 แล้วก็มาตรา 112 ค่ะ ทนายความคุณทักษิณนะคะได้ยื่นทรัพย์สินเนี่ย 500,000 บาท เพื่อขอประกันตัว แล้วก็ทางศาลได้ให้ประกันนะคะศาลนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งต่อไปในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะซึ่งหลังจากการฟังการพิจารณาที่ศาลอาญารัชดาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณทักษิณก็ขึ้นรถกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าเลยค่ะ โดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ซึ่งในส่วนของคดีนะคะศาลเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่าคุณทักษิณปฏิเสธนะคะ ข้อกล่าวหามาโดยตลอด บวกกับมีอายุมากแล้วค่ะ แถมได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวน มีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งแน่นอน อีกทั้งทางฝ่ายโจทก์เองนะคะ ก็ไม่ได้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว มีเหตุสมควรเชื่อได้ว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วคุณทักษิณจะไม่หลบหนีหรือว่าไม่ยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน หรือว่าขัดขวางการพิจารณาของศาลแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าการให้ประกันตัวก็มีเงื่อนไขสำคัญนะคะ ก็คือคุณทักษิณเนี่ยจะโดนยึดหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตค่ะ สั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร ยกเว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากศาลนะคะ หรือว่าแจ้งให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบ สรุปแล้วเนี่ยก็คือศาลค่ะนัดตรวจพยานหลักฐานอีกทีหนึ่งในวันที่ 19 สิงหาคมค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราติดตามกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มาต่อกันที่คดียุบพรรคก้าวไกลกันบ้างค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีพฤติการล้มล้างการปกครองเป็นเหตุให้ยุบพรรคและตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคค่ะซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีมติกำหนดให้มีการพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่3กรกฎาคมที่จะถึงนี้ละค่ะแล้วก็ให้ทั้งคู่กรณีนะคะทั้งทางด้านของกกต.แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้ามาตรวจพยานหลักฐานในวันอังคารที่9กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยระหว่างนั้นค่ะศาลเนี่ยก็ให้ทางพรรคก้าวไกลนะคะเสนอบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือว่าความเห็นล่วงหน้าต่อศาลตามประเด็นที่ศาลกำหนดภายใน7วันค่ะและสั่งให้นำพยานเอกสารในสำนวนการไต่สวนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 มารวมไว้ในสำนวนคดีนี้เพื่อประกอบการพิจารณาค่ะ
ซึ่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวนะคะก็คือคำวินิจฉัยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ค่ะที่ศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าการที่พรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขมาตรา 112 ใช้เป็นนโยบายหาเสียงนะคะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองแล้วก็สั่งให้หยุดการกระทำนั้นค่ะซึ่งเราก็ต้องมาจับตาดูนะคะว่าการที่ศาลให้นำคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยมาประกอบในการพิจารณาคดีด้วยเนี่ยจะส่งผลอะไรต่อคดีนี้หรือไม่ค่ะ
เช่นเดียวกันในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่น่าจับตามองเลยทีเดียวค่ะกับกรณีคดีของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะที่ถูก
ค่ะ
40 สวค่ะยื่นขอให้ตรวจสอบความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่ จากกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติค่ะซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้พิจารณาแล้วเห็นว่าให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมภายใน 15 วันและกำหนดพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เช่นเดียวกันค่ะก็ต้องบอกว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราก็ต้องมาจับตาคดีทางการเมืองถึง2คดีด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะเป็น2คดีใหญ่ที่น่าจับตามองว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาต่อกันที่อีกคดีหนึ่งค่ะ ก็คือการเลือกสว ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะคะ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ค่ะ พิจารณาว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดค่ะ ก็คือเดินหน้าเลือกสวต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีการเลือกสวระดับประเทศนะคะ ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ ตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยก็จะมีการประกาศผลการเลือกสวนะคะ วันที่ 2 กรกฎาคมนี้ก็คือสวทั้ง 200 คน รวมถึงจะมีรายชื่อสำรองด้วยนะคะ คุณผู้ชมอีก 100 คนค่ะ
ค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองเราก็ได้มีการเลือกสวในระดับจังหวัดแล้วก็จะเข้าสู่ระดับประเทศในวันที่
ใช่
26 ที่จะถึงนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นโฉมหน้าของสวชุดใหม่
ค่ะ
200 คนกันนะคะ
ค่ะว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าหลายคนก็กังวลนะว่าจะได้สวชุดใหม่ตามไทม์ไลน์หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่ายังมีเรื่องร้องเรียนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยกังวลว่ากกต.จะสามารถประกาศได้ตามไทม์ไลน์หรือเปล่า ก็ต้องมารอติดตามกันค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคดีทางการเมืองใหญ่ๆเนี่ยเรา wrap up ให้ละสำหรับ 4 คดีทางการเมืองวันนี้
ค่ะ
ก็ครบถ้วนนะคะ